ซึ่งมันต้องยกเครื่อง skill ใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะมีปัญหาอย่างลีเจียนนี่ก็ด้วย ว่าแต่ข้าเจ้าอยู่ไหนจ๊ะ ไปกันเลยเพื่อน thank you ขอบัมตูที เปิดให้ก่อนเลย อยู่ซ้ายล่างกันแหละ เชื่อผมด้วย เนี่ย มาแล้ว เรียบร้อยโดนหลอก <coughs> กะอยู่แล้วว่าเซอร์มองหลังเยอะเกิน <laughs> แขวนจ้า มีคนกลับมาซ้ำเครื่องไหม อ่ะทำไรทำไรทำไรอืมหนึ่งแผลก่อนเลยหนึ่งแผลก่อนเลย แผลก่อนเลย โดนอีกทีนึง พอเข้าไปด้านนี้ ซับไปก่อน ทำลายไม้ และเหยียบเครื่อง อันดีเทคครับ เรียบร้อย โอ้โหรอบนี้เดือดจัดคุณเนิร์ดทำไมมันโหดจังวะคนเนี้ย คุณเนิร์ดคนนี้โหดจัด เจอใครเหรอ อ๋อ <coughs> ไหนวะ มันอุดอูตรงเนี้ย อ้าวไม่ใช่ เปรี้ยว สวยยังโลน สวยยังโลน ไปทางนี้จ้า ล้มกันไวล้มกันละนาว อืม เปิดตู้ก่อนเผื่อบางทีมันแอบแต่เขาพอเห็นรอยเท้าเดินไปด้านนี้แล้ว เพื่อนอยู่ทางนั้นเดี๋ยวต้อนไปด้านนั้นได้เปล่า โอ้มันมีตรงนี้นี่หว่าทุบ ชุลมุนมากอะ <laughs> ข้างบนเยอะมากเลยเพื่อน ผมต้องทำลายตรงนี้ไม่งั้นออกไม่ได้ เดี๋ยวบังคับใช้ไม้นี้ไป มันหนีไปแล้ว เงอ ไม่ทันลม ปั๊บเขาให้ ต้องมีคนตายมั้งแล้วเปล่าวะ นานขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังไม่ตายอีกเหรอ ถึงไหม อ่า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  what the fuck อ่ะ what the เอ้าผมไม่ได้ set up ตรงนี้ด้วยแย่แล้วเสียเวลาแล้วครับ ลีออน ไม่ใช่ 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 รอยเท้าหาย What? เกือบ เปิดประตูนี้ ไปเหยียบเครื่องก่อน จุกเด็กอย่างเดียวกันเลย มา ลีออนไปด้านนี้ เดี๋ยวไปเช็ค ใครมันอูดอะไรอย่างนี้วะ ไม่มี โดดไปแล้ว ได้ยินเสียง มันไม่พับไม้ เออ พับสิ อะ อะไรอะ เอ้า เกิดอะไรขึ้น What?
ไป <coughs> โอ้ย ไปอีกหนึ่ง คนละเครื่องไกลกันมากไม่รู้เซอร์ไปอยู่ตรงไหนกันหมด มีคนอยู่ปั่นตรงนี้ไว้อยู่นะ เหยียบเครื่องแล้วไม่ค่อยเห็นออร่าเลยว่ะผม ทำไมวะ เจอแล้ว เดี๋ยวต้อนไปทางเนินนะ ไปส่ง ชึบ โอ้โหไอ้เหี้ยเฟสแรกมั่วไปหมด <laughs> เออมันมีช่วงที่เซอร์รอยเท้าหายด้วยนะ ability ของคลาสอะไรไม่รู้อะผมจำไม่ได้ มาแจกแจก แจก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  แจกแจกแจก แจก <laughs> แจกแต้มแจกแต้ม อ๋อท่ออยู่นี้ ผู้โชคดี <laughs> ป้องเหน่ง มั่วไปหมด <laughs> โอ้โห แต้มผม โฟ โฟเค เฉย What the fuck Oh my god จี จี ครับ
You know, there's a lot I appreciate about you. You're always doing things like this, treating me like I'm special, bringing me flowers and chocolates, telling me how good I am.